อืมฟิวโอ้โหโคตรแม่นน่ะเนี้ย อ่ะโดนดิโอ้โห เอ้ยเชี่ยตาย อืม เรียบร้อยฮ่ายได้สักทีเว้ยโอ้ยังโดนอีก เฮ้ย ฟาร์มก็ยากอยากจะเวลตันเร็วๆแล้วเว้ย งั้นผมขอแนะนำร้าน Light อาร์ บี เอ็กซ์ Top Up ร้านบริการขายไก่ตันสุดคุ้ม และก็มีไก่ตันขายมากมายนะครับ และก็ยังมีกล่องสุ่มไก่ตันด้วยนะครับ ราคาเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ยังมีรับกดผลและกด game pass ด้วยนะครับ rate เจ็ดเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยไอเปอร์ก็ท้อเป็นนะเว้ย ช่วงนี้แม่งเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ แม่งเหนื่อยกับ YouTube ด้วย แม่งไม่แจ้งเตือนให้กู คือแบบช่วงนี้แบบผมว่าอยู่ทำไมตัวเองแม่งวิวตกจังวะ ทั้งที่ตอนแรกแบบมันโคตรขึ้นเลยนะ อยู่ๆแม่งก็แบบร่วงแบบหวบลงไปเลย ผมงง คนดูบอกพี่คลิปมึงไม่แจ้งเตือน ก็ถ้าเกิดคลิปใครไม่แจ้งเตือนนะครับ ยกเลิกติดตามแล้วก็ติดตามใหม่แล้วกดกระดิ่งใหม่นะครับ เหมือนที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะ พี่ขอ สามร้อยไลค์ สี่ร้อยไลค์เลยได้ไหมเออ สี่ร้อยไลค์เลยก็ได้ถ้ากดถึงนะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นผลเสือดาวนะครับบอกเลยว่าเป็นผลที่ผมยังไม่ได้เล่นนะ เป็นผลที่เข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้ เออ ผมบอกเลยว่ามันโกงนะมันโกงโคตรเลย นี่เลยผลเสือดาวพี่อยู่ไหนวะ นี่ผมซื้อมาแล้วนะ แล้วก็ฟาร์มอะไรเรียบร้อยแล้วด้วยนี่ mastery สามร้อยสามนะ บอกเลยว่าก็ฟาร์มแป๊บเดียวนะไม่นานนะ เซตที่พี่เล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีหมัดแล้วก็ผลเสือดาวแล้วก็ดาบ spiky แล้วก็คาบูชาแค่นี้นะทุกคน แต่เอาจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช้แค่ผลเว้ย อันเนี้ยคือมันเล่นแค่ผลก็ได้เว้ย มันไม่ต้องแบบว่าใช้พวกดาบพวกหมัดนะ เพราะเวลาเราแปลงร่างเป็นเสือดาวเนี่ยมันมันจะใช้อะไรไม่ได้นะทุกคนมาเดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นเสือดาวดีกว่า อืมโอ้ยทำไมดูวิงปิงหูยแดดแดดโคตรเร็วโอ้ยดูดิติด speed อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไง โอ้ไม่เปิดแม่งเกินไปว่ะ โอ้โห เฮ้ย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  มาดิ จิ้วจิ้วจิ้วโอ้ไม่เปิด พี วี พี อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงนี่ไงมามาพร้อมลุย พร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมลุยอุ้ยโคตรแรงอ่ะ โอ้โห โหเร็วมากเร็วมากมาดิอ่าได้ได้ได้เจอกันครับ โอ้ยโดนไหมไม่โดนเอาโดนด้วยอืมฟิวโอ้โหโคตรแม่นน่ะมันโคตรแรงเลยทุกคน พี่มาแล้วน้องรักเอ้ยมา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 ครับมาอ่าฮะได้ครับไอโมจิ เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูมึงออกมา นี่ไงนี่ไง มาดิเฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้เดี๋ยวรอรอให้มันหมุนหน่อยนะครับ สวย มันใช้อะไรไม่ได้นะเนี่ยเวลาเราแปลงร่างอะทุกคน โอ้ย นี่ไงยิงดักไอ้เหี้ยโคตรโกงอ่ะ แบบเล่นมั่วๆก็ได้นะเนี่ย โอ้โห ปิ้วโอ้โดนได้ไงอ่ะโคตรงงอ่ะ โกงจริง ขนาดมันยังหนีอ่ะ อ่ะโดนอีกโอ้โห เขี้ยวแรงจัดมันโดนแม่นมากเลยนะทุกคนแบบผมเล่นมั่วๆนะอันเนี้ยคือแบบเล่นมั่วจริงๆอ่ะ ปาไปโอ้โห hitbox โคตรกว้างอ่ะทุกคนเอาเชี่ยแม่งลุมกูไอ้สัส เออ อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม โอ้ยเชี่ยตาย โอ้ยตายเลย แม่งมาแบบยุ่งทีหลังนะ แม่งเอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มาดิ ได้ ลองเล่นกับมันข้างบนนะ โอ้ยกูระเบื่อ คนโดน nerf อีกนะโมจิอ่ะ ปิ้ว แล้วทำไมเลือดกูเหลือเท่านี้นี่ เออโดนอยู่โดนอยู่ เฮ้ยสู้ยากนะเนี่ยเจอโมจิ โมจิเหรอนี่ไงโมจิโลนเซิร์ฟ ไปดิโอ้โห hitbox อย่างกว้างอ่ะ นี่ไงถีบหน้าไปดิเฮียนี่ไงเข้าไปยุ่งเหรอสัตว์ มึงเข้ามายุ่งเหรอนี่อืม เรียบร้อย <laughs> ฮ่ายได้สักทีเว้ยแม่งหมั่นไส้ โอ้เชดกูพุ่งเข้าไปโดนเปิดเคน โอ้เปิดเคนแล้วหลบไม่ได้ปะ โอ้ โอ้ยังโดนอีก ตายเลยโอ้โห ไอโมจิอีกตัวหนึ่งนี่แม่งโคตรแย่เลยว่ะ เฮ้ย เอ้าไอ้เชี่ยกูโดนแย่งไอ้ไอ้เชี่ยนี่แม่งโอ้ยโดนล้าอีกแล้วผมโดนล้าสองตัวเนี่ย กูไม่ไหวแล้วกูลง สามสิบเอ็ม แม่งเลยแล้วกัน มา กูไม่ไหวแล้วอืมไม่ไหวแล้วนะ โอ้โหแล้วมันกี่ตัวอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อะไรอีกครับเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย เรียบร้อยโดนคำรามใส่ ปิ้ว หนีแกไอ้พวกหนี เออยิงยิงยิง ตายเอ้ยโดนคำราม เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี โอ้ควงไป ตาย ได้เว้ย ได้ไอ้นี่ต่อเลย หมั่นไส้มึงมานานละอืมมานี่ดิ ไอ้เนี่ย ยุ่งเหรอยุ่งนักเหรอยุ่งนักเหรอ นี่ไงคำรามใส่แม่งเลย มาดิกูตอดรัวๆแล้วจังหวะเนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไง นี่ไงกูใส่เต็มแล้วกูใส่เต็มมาดิเว้ยหมดอะตอนเนี้ย <laughs> บ้าข้างจัด ได้ได้เออได้ โอ้ยไอ้เชี่ยโดนล้าไอ้ซ่าไอ้แก่นี่แม่งล้ากู โอ้ โอ้โอ้ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย มันโหดนะทุกคนเสือดาวอะแต่ว่าแบบโดนลุมมันก็ไม่ไหวอยู่ดีอะ โดนลุมก็ไม่ไหวอยู่ดี มานี่ดิ ไอ้เชี่ยอะไรมึงอืม โอ้ย มาดิ โอ้ย เฮ้ย นี่ไงกูได้เว้ย ไว้นี่ไงกูได้กูบอกแล้วว่ากูได้มานี่ดิ เล่นทำไมเนี่ยโมจิเนี่ยฮะเล่นทำไมเล่นทำไมทำไม เล่นทำเพื่ออะไร นิดเดียวมันจะตายแล้วทุกคน มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว เฮ้ยไม่มี skill ตามว่ะ เฮ้ยโดนด้วยโอ้โหแม่นจัด มาดิมา โอ้ยโบจิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย combo เฮียอะไรเนี่ย ไม่ได้แดก อืม มาดิแลกกันดิ แลกกันดิ โอ้ยตายอุ้ยอุ้ย โอ้เกือบโดน skill โมจิ X โมจิควรปรับนะ อืมควรปรับนะ มาดิแล้วกูตอดแบบนี้เรื่อยๆมาดิ เฮ้ย อืมพุ่งก่อน เฮ้ยโดนว่ะ ต่อยแบบนี้เรื่อยๆแล้วกัน อืม อยู่ข้างล่างมันก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้ว มาสิมาสิสามรับสามแม่ง เจอโมจิก็สู้ยากเหมือนกันนะเนี่ยคือแบบ skill X มันโคตรโกงครับผมว่ามันแบบล็อกแบบเหมือนล็อกให้สนิทเลยอะโอเคทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พี่ด้วยละกันคลิปนี้พี่ขอสามร้อยไลค์หรือสี่ร้อยไลค์ก็ได้ กดมาได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้พี่เล่นผลเสืออีกนะครับผมแต่ผมว่ามันก็เป็นผลที่สนุกดีนะทุกคนเออเราไปหามาเล่นกันได้นะ ไม่ไปกดผลก็ไปหาแบบว่าสุ่มผลมาได้แล้วก็ลองกินมาเล่นดู ผมมันสนุกดีนะ ผลมันโกงในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเค งั้นไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ จุ๊บมั่ว